Hi คุณมังกร แม่มดซาร่ามาแล้วค่ะ EP 30.1 ลัคนาราศีมังกรนะ ผู้ที่เกิดตั้งแต่ 22 ธันวาถึง 19 มกรานะคะ เรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวมังกรในช่วงหลุบครึ่งหลังของตุลา 63 กันดีกว่าว่า พลังงานของคุณในเรื่องความรักจะเป็นยังไงบ้างนะสำหรับชาวมังกรนะแม่มดจะไลฟ์ Facebook นะผ่านทางเพจแม่มดซาร่าในวันที่ 23 ตุลาเวลา 4 ทุ่มตรงนะคะ ยังไงเรามาเจอกันในหัวข้อรักสามเศร้าเราสามคน ซึ่งเป็นหัวข้อที่มีคนเข้ามา ปรึกษาแม่มดเยอะมากใน รอบปีที่ผ่านมานะคะ เอาล่ะ ขอทราบพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีมังกรที่มีคนคุยดูอยู่ in relation มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วนะ ใบนี้เลย อยากรู้อะไรเอ่ย โอเค The Hierophant คุณเจอกับอะไรที่มากกว่าหนึ่งคนในความสัมพันธ์หรอ Page of Swords คนที่มีพลังงานของความเป็นเด็ก ไม่ยอมรับความจริงโกหก ไม่รักษาคำพูด เจ็ดถ้วย คนที่แอบไปบริหารเสน่ห์ หรือมีมากกว่าหนึ่งคนในความสัมพันธ์นะคะ แปดไม้เท้า ขอเช็คต่อแล้วกัน แปดเหรียญ อาจจะมีการบล็อกเทหรือมีการเขาเรียกว่าจับโป๊ได้มาก่อนหน้านี้แล้วมีการบล็อกเทกันหรือ เป็นสาเหตุจากการที่ไปจับได้ว่าไปบริหารเสน่ห์ไปมีกิ๊กนะคะ The Magician มีการใช้ความฉลาดนะ กับ ใครบางคนในทางที่ผิดก็คือมีการโกหกมีการบอกไม่ว่างยุ่งไม่มีเวลาหรือบลาบลาอะไรก็ตามแต่ จริงๆแล้วคือมีอีกคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้นะคะชาวมังกรบล็อกแน่นอนนะเจ็ดไม้เท้าคุณมังกรน่าจะโป๊ะ กับคนของคุณด้วยแหละนะคะ หรืออาจจะเคยให้โอกาสในเคสอย่างนี้มาแล้วแล้วก็ทำอีกนะคะ ขยายพลังงานให้ชาวมังกรที่มีคนคุยดูอยู่ in relation มีกันแล้วแต่งงานแล้วนะ Strength ดูเป็นพลังงานของชาวมังกรมากนะ ดูเหมือนไม่ยี่หร่านะจ๊ะ มีก็มีฉันก็บล็อก เจ็ดถ้วย น่าจะเป็นของจริงแล้วนะเจ็ดถ้วยสองใบเลยสำหรับคนที่มีคนคุย คุณได้หนึ่งคู่เหมือนกันเลยนะ แสดงว่าต้องมีใครบางคนบริหารเสน่ห์ของจริงนะคะ ขออีกใบนึงแล้วกัน Five of Cups คุณมีการหันหลังเทบล็อกหักดิบให้กับคนที่ ไว้ใจไม่ได้นะ มีพลังงานของเด็กเลี้ยงแกะโกหก บริหารเสน่ห์เจ้าชู้นะคะ ทีนี้แม่มดจะขอบทสรุปจากจักรวาลให้ชาวมังกรที่มีคนคุยดูอยู่ in relation มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วนะ Trust คุณยังเชื่อใจเขาอยู่ได้ไหมอ่ะ มันน่าจะไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าน่าจะเคยให้โอกาสมาแล้วล่ะนะคะ Separation มีการแยกแน่นอนนะคะ มีการบล็อกเทหันหลังหักดิบให้กับใครบางคนที่ไม่ได้มีแค่คุณมังกรคนเดียวนะคะ จักรวาลบอกให้คุณ calling your soulmate เลยนะ แสดงว่าอะไร แสดงว่าน่าจะเป็นพลังงานในลักษณะที่ว่าไม่ดีพอและไม่พอดีกันซะแล้วสินะคะ นี่คือพลังงานของชาวมังกรที่มี relation นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมังกรนะ ถ้าอยากรู้พลังงานด้านมืดของคนคนนี้ว่าเขาคิดยังไงกับคุณ หรือชาวส่องที่ดีลกับชาวมังกรอยู่ตอนนี้แล้วอยากรู้ว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ แม่มดอ่านพลังงานด้านมืดจากรูปแล้วก็ชื่อเล่น ติดต่อผ่านเพจแม่มดSARAHตรงนี้ หรือ Line ID ตรงนี้ไม่ต้องใส่แอดข้างหน้านะคะ เพราะว่ามีคนติดต่อมาทาง Line แอดเยอะแล้วแม่มดเลิกใช้ Line แอดแล้วนะคะ เพราะ Line แอดสติ๊กเกอร์ไม่น่ารัก <laughs> เอาล่ะ ทีนี้แม่มดจะเช็คให้จากครูบาอาจารย์ละกัน ซึ่งสำหรับนี้แหละที่ทำให้รีวิวแม่มดแม่นวัวตายควายล้มเป็นร้อยร้อยรีวิวเลยนะ ในเพจลองเข้าไปอ่านกันดูนะคะ ขอบคุณ 82,000 Subscribe ในช่อง YouTube ขอบคุณ 7,000 กว่าคนที่ตามอยู่ในเพจ ขอบคุณคอมเมนต์น่ารักน่ารัก ขอบคุณรีวิวแม่นวัวตายควายล้มดีๆเป็นร้อยร้อยรีวิวเลยนะ เอาล่ะ ถามครูบาอาจารย์ให้ชาวมังกรที่มีคนคุย โอ้โอ้เขามีการคบซ้อนซ่อนเงื่อนของจริงนะคะ ถ้าในกรณีที่คุณแต่งงานกับเขาแล้ว เขาแอบไปมีกิ๊ก ถ้าในกรณีที่คุณเข้าไปในชีวิตใครบางคนเขามีครอบครัวแล้ว และอาจจะยังมีพันธภาระผูกพันแล้วคุณไปเป็นกิ๊ก เป็นมือที่3พลังงานทรงประมาณแบบนี้นะคะ ก็ให้ระวังไว้แล้วกัน คนที่เจอจากงาน คนที่เจอจากธุรกิจนะคะ นี่คือพลังงานของชาวมังกรที่มีคนคุย คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามแล้วเขาจะต้องมาในเวลาที่ใช่ ทีนี้แม่มดจะขอเปิดพลังงานของชาวมังกรที่เป็นคนโสดนะคะ ลัคนาราศีมังกรผู้ที่เกิด 22 ธันวาถึง 19 มกรานะ ขอทราบพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีมังกรที่โสด ชาวลัคนาราศีมังกรที่โสด เราจะเจอกันทาง Facebook Live ผ่านทางเพจแม่มดSARAHในวันที่ 23 ตุลาเวลา 4 ทุ่มตรงนะจ๊ะ 22 นาฬิกา PM 22 นาฬิกานะจ๊ะ ยังไงในหัวข้อรักสามเศร้าเรา3คน มาเจอกันส่งกำลังใจให้กันมารับพลังบวกๆนะคะ เป็นกำลังใจและหาทางแก้ไขกันนะสำหรับใครที่เจอพลังงานแบบนี้อยู่ โอเค ใบแรกจะเป็นตัวแทนของคุณมังกร 10 ถ้วย ครอบครัวคนที่มีครอบครัว คุณกับเขาอาจจะเป็นครอบครัวกัน แล้วเขาไปแอบไปบริหารเสน่ห์ หรือคุณเข้าไปในคนที่มีครอบครัว Devil คุณโดน Devil แน่เลยอะนะ เพราะว่าพลังงานค่อนข้างที่จะมีความเจ้าชู้ในตัวเองนะคะ เพราะนั้นก็ให้ระวังไว้ว่า คุณเจอกับคนที่มีพลังงานแบบนี้แน่นอนแล้วนะคะ Ace of Coins คุณมีใครบางคนที่เจอจากงานให้ระวังคนมีครอบครัวคนที่แต่งงานแล้ว ให้ระวังคนมีแฟน ให้ระวังคนเจ้าชู้ ให้ระวังรักซ้อน Chariot เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว เข้ามาเพิ่งเจอหรือ เพิ่งบล็อกเพิ่งเทแล้วมีการกลับมา แต่ของพลังงานของคนที่มีลักษณะพลังงานแบบทรงพลังงานแบบนี้ก็ให้ระวังนะคะ King of Cups คนที่มีความเจ้าชู้อ่ะ คุณระวังเรื่องของวาทศิลป์ เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีการพูดจาแล้วคุณมังกรน่าจะค่อนข้างที่อาจจะมีความแพ้ทางนะคะ ให้ระวังไว้แล้วกันนะ คนที่คุณเคยบล็อกเจ็ดไม้เท้า คนที่คุณเคยบล็อกเจ็ดไม้เท้าคุณมีเหมือนกันนะคะหนึ่งคู่ พลังงานมีเพียงหนึ่งเดียว แสดงว่าเป็นคนที่ไว้ใจไม่ได้สำหรับชาวมังกรแล้วนะคะ ทีนี้ขยายพลังงานให้ชาวมังกรต่อ สำหรับชาวมังกรที่โสด ให้ระวังอย่างหนักหน่วงเลยนะ เพราะว่าพลังงานเข้ามาจริงนะคะ พลังงานมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามและต้องมาในเวลาที่ใช่ คุณหันหลังให้เขามา5เหรียญ ถ้าแต่งงานคุณก็ยอมเป็น single mom single dad เลยอะนะ เพราะคุณไม่ไหว Five of Arrows คนที่ ไว้ใจสุดท้ายร้ายที่สุด คนที่เคยให้โอกาส คนที่ทำผิดเรื่องเดิมๆ Tower คนที่แต่งงานแล้ว คนที่เราแต่งงานกับเขา คนที่เขาแต่งงานกับเรา คนที่เป็นแฟนกันแล้วก็แอบไปบริหารเสน่ห์ คนที่เราเข้าไปแทรกในความสัมพันธ์แล้วเขาเป็นคนที่มีครอบครัว ให้ระวังนะคะ เขาคือคนของคนอื่น เขาคือคนที่มีพันธะมีภาระผูกพันนะจ๊ะ เอาล่ะ ขยายพลังงานขอบทสรุปให้กับชาวมังกรที่โสดนะคะ Very soon อาจจะมีการติดต่อกลับมาของใครบางคน มีการเข้ามาของใครบางคนเร็วๆนี้นะ ในช่วงหลุม EP 30.1 Keep an open mind ให้ดูดีๆ ว่าเขาอะแห้งขาดหรือไม่มีใครจริงหรือเปล่า Soulmate ถ้าทางดูทรงแล้ว น่าจะ เป็นคนที่คุณมังกรค่อนข้างแฮปปี้พอใจในรูปลักษณ์ใน อะไรก็ตามแต่ แต่ให้ระวังไว้ว่า ถ้าในกรณีที่คุณยังไม่รู้จักเขาดีพอให้เช็คจริงดีๆจริงๆว่าเขาไม่มีใครของคนของเขาอยู่นะคะ เขาไม่ได้มีใครหมกเม็ดซ่อนเร้นนะ เพราะพลังงานเขาเป็นเดวิลนะอย่าลืมนะจ๊ะ เดี๋ยวจะประวัติศาสตร์ซ้ำรอยก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ เอาล่ะ ขอบคุณ 82,000 subscribe ในช่อง YouTube แม่มดซาร่านะ ชาวมังกร แล้วก็ขอบคุณรีวิวแม่นวัวตายควายล้มในเพจ ซึ่งได้จากสำหรับนี้แหละไพ่แม่มดซาร่า แล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์น่ารักน่ารัก ขอบคุณ 7,000 กว่าคนที่ตามในเพจแม่มดซาร่านะ ถามครูบาอาจารย์ให้ชาวมังกรที่โสดดีกว่า โอเค ให้ระวังการกลับมาของใครบางคนที่ดูดีล่ะ คนคนนี้แต่เขาไม่ได้มีคุณมังกรคนเดียว และเขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วและยังไม่แห้งไม่ขาด คุณตกที่นั่งมือที่3คุณตกที่นั่งรักสามเศร้าแน่นอน นี่คือพลังงานของชาวมังกร ยังไงเราเจอกันเรื่องรักสามเศร้าเรา3คนต่อใน Facebook Live ผ่านทางเพจแม่SARAHในการคุยกันครั้งแรกแล้วเราเจอกันนะจ๊ะ ยังไง say hello say hi ในวันนั้นกันก็แล้วกันนะ รับกำลังใจ จากแม่มดแล้วก็ส่งพลังบวกๆแลกกันนะ See you 23 ตุลา 4 ทุ่ม มาบรุยชาวมังกร